Toyota Crown มาแบบฉบับสปอร์ตคูเป้หนึ่งเดียวในไทย ไฟหน้า LED เป็นแนวเส้นตรง 2 เส้น พร้อมกับสปอตไลท์ดวงกลม ไฟกลอสดำเงา พร้อมกับแม็ก 21 นิ้ว มาพร้อมกันสาดเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟเบรกแนวสปอร์ตซ่อนอยู่ใต้สปอยเลอร์หลัง ไฟท้ายก็สปอร์ตสวยงาม โลโก้โตโยต้าสำหรับคูเป้ไม่เหมือนใคร ได้ตัวอักษร Crown พื้นที่เก็บสัมภาระแบบจุกๆ ภายในนั่งสบาย มาพร้อมเบาะหนังและมีรูระบายอากาศ Inner Mirror หน้าจอขนาดใหญ่เป็นทัชสกรีนรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto กล้อง 360 องศา ดูได้รอบคันเลย กระปุกชาร์จ Wireless Charger สะดวกสบาย ในโหมดของเกียร์ เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าสามารถปรับได้ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode โหมด Sport โหมด Comfort มาพร้อมกับ Head Up Display เพื่อความปลอดภัยไม่ต้องละสายตา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พามูนรูฟ เบาะแถว 2 นั่งสบาย ถึงแม้ว่าจะเป็นคูเป้สำหรับคันนี้หนึ่งเดียวในไทยนะคะ ราคาเพียง 3,690,000 บาท ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามตามนี้ได้เลยค่ะ